สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องสมจิตรบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่ามีต้นอะไรบ้าง นี่ค่ะ นี่คือดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์ นี่ค่ะ หลอดใหม่กำลังมานะคะ กระถางละห้าร้อยบาทค่ะ ดารานพรัตน์ นี่ก็ดารานพรัตน์แผงค่ะ นี่ค่ะ กระถางนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ นี่ไพ่สวนปราบจักรวาลค่ะ ไพ่สวนปราบจักรวาล นี่ค่ะ กระถางละสองร้อยบาทค่ะ นี่รักเอ่ย รักเอ่ยนี่สองร้อยบาทนะคะ รักเอ่ยค่ะ นี่ก็ หนุมานประสานกายแผงนะคะ หนุมานประสานกายแผง หนึ่งร้อยบาทค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นชายชนนะคะ ชายชน ชายชนกระถางละร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชายชน นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชายชน นี่ค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะ ผู้ช่วยผู้ช่วยออกไปก่อนนะลูกเนาะ มาทางนี้ก็จะเป็นอัปสรสวรรค์ค่ะ อัปสรสวรรค์ มีหลายกระถางนะคะ อัปสรสวรรค์นี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ อัปสรสวรรค์ นี่ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นรัตนสินค่ะ รัตนสินก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ ชายชน ไซส์นี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชายชน นี่ค่ะ นี่มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ กระถางนี้ก็ให้หนึ่งร้อยค่ะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ กระถางนี้มีสามต้นเลยค่ะ กระถางนี้ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ มีสามต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ กระถางนี้ก็มีสองต้นนะคะ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ กระถางละหนึ่งร้อย มาทางนี้ก็จะเป็นอสงไขยค่ะ กัดหน้ามาแล้วนะคะ อสงไขย ป้ายมาแล้วค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยนะคะ นี่หนุมานประสานกาย อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะหนุมานประสานกาย พรหมพิมาน พรหมพิมานก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ พรหมพิมาน นี่ค่ะ พรหมพิมานก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ทรัพย์เจริญ เมืองเกาะเกร็ดค่ะ เมืองเกาะเกร็ดนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ เทพสายลุง เทพสายลุงนี่แปดสิบบาทค่ะ เทพสายลุง เทพอักษรา เทพอักษรานี่ห้าสิบบาทค่ะ เทพอักษรา องค์หญิงทอฝันแผงนะคะ แผงแดงค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ อันนี้นางรากสดค่ะ นางรากสดแผงแดง กระถางละแปดสิบบาทนะคะ สีเทพารักษ์ สีเทพารักษ์นี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วนี้กระถางละหนึ่งร้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ธาตุบางแก้ว กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ ธาตุบางแก้ว อันนี้นพเก้าค่ะ นพเก้า ป้ายมาแล้วด่างมาแล้วนะคะ นพเก้า ไซส์นี้ก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ นพเก้า อันนี้ชินบัญชรค่ะ ชินบัญชร นี่ค่ะ ชินบัญชรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชินบัญชร ทางนี้ก็จะเป็นพันดาว พันดาวนี่แปดสิบบาทค่ะ พันดาว ต่างละแปดสิบบาทนะคะ ขุมทอง ขุมทองก็แปดสิบบาทค่ะ ขุมทอง นี่ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็น เรืองพระนารายณ์ค่ะ เรืองพระนารายณ์ ต้น กัดสีมาแล้วนะคะ ทุกใบค่ะ เรืองพระนารายณ์นี่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ นพเก้าหนึ่งร้อยบาทค่ะ อมพระพาค่ะหนุมานอมพระพา ไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ นี่ค่ะ แปดสิบบาทค่ะ อมพระพาหนุมานอมพระพาค่ะ แปดสิบบาทนะคะ น้ำเมืองโนน น้ำเมืองโนนค่ะ น้ำเมืองโนนนี่สองร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ หงสุวรรณ หงสุวรรณค่ะ หงสุวรรณนี้ก็แปดสิบบาทนะคะ สบายนางฟ้า สบายนางฟ้าค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ สบายนางฟ้า แม่ศรีสุดาก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ นางกิรินี นางกิรินีนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ สีปราด สีปราดค่ะ สีปราดนี้แปดสิบบาทนะคะ ปาเต้ ปาเต้ห้าสิบบาทค่ะ โรยรุนฟ้านี่แปดสิบบาทนะคะ ลำพูนจังหวัดลำพูนนี้ห้าสิบบาทค่ะ นี่ก็จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ ศิลานักปราชญ์หนึ่งร้อยบาทค่ะ ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองแผงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ด่างเหลืองมาแล้วนะคะ ศิลาหุ้มทองนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เทพเทวฤทธิ์ เทพเทวฤทธิ์นี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ องค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ โชคลำซำ โชคลำซำนี้ก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ ณเมืองโนน ณเมืองโนนนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ มหาเศรษฐี ไม้แยกหน่อค่ะ มหาเศรษฐี หนึ่งร้อยบาทค่ะ มหาชัย มหาชัยค่ะ ไม้แยกหน่อค่ะ มหาชัยนี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ มหาชัย เศรษฐีพันล้านค่ะ เศรษฐีพันล้านนี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ เศรษฐีพันล้าน นี่เทพเทวา เทพเทวา หนึ่งร้อยบาทค่ะ ชมพูทวีป ชมพูทวีป หนึ่งร้อยค่ะ นี่ก็ศิลานักปราชญ์นะคะ ศิลานักปราชญ์ก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่อุสามณี บอนใบไผ่นะคะ อุสามณีนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อุสามณี อันนี้ก็ใบไผ่ค่ะ ขวัญสิริ ขวัญสิรินี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ กระบี่นายร้อยค่ะ กระบี่นายร้อยนี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระบี่นายร้อย นี่ค่ะ นี่เล็บมังกร เล็บมังกรนี่สองร้อยห้าสิบนะคะ เล็บมังกร บอนใบไผ่นะคะ เล็บมังกรสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สนใจต้นไหนติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หนึ่ง หก สาม หก เก้า ห้า ค่ะ แอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หนึ่ง หก สาม หก เก้า ห้า เหมือนกันนะคะ ขอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องสมจิตร บอนสีด้วยนะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมาไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ค่ะ ห้าสิบบาทเหมาเหมาค่ะ แบบโอน ห้าสิบบาทเหมาเหมา แบบปลายทาง เจ็ดสิบบาทเหมาเหมาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ